ครับก็เป็น GL เรื่องแรกนะครับของกองทัพโปรดักชั่นนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวครับน้องใหม่ในวงการ GL นะครับผม
ทำไมถึงมาทำ GL
ทำไมถึงทำ GL อะครับจริงๆแล้วเราสนใจในหลากหลายมิติของซีรีส์อยู่แล้วครับหลังจากที่เราลองBL แล้วนะครับก็ step ต่อมาก็ต้องลอง GL ครับจะได้ครบแล้วก็ มันเป็นการรู้สึกว่าการทำงานอ่ะมันจำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอแล้วเราเป็นทีมที่เราอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับการทำ GL ครับ
อะค่ะบรรยากาศ fitting วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตกใจมาก <laughs>
ทำไมล่ะ
ต้องถามเด็กๆเด็กๆเป็นไงบ้างตกใจมากไหม <laughs> คือเราต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมการ fitting ของเราในวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นกันเองมากๆน่ารักที่สุดขอบคุณครับ
ทำไมพี่เกดถึงเลือกเรื่องนี้มาทำคะ GL มีเยอะมากเลย
จริงๆแล้วเรื่องนี้เตรียมไว้นานมากแล้วจริงจริงๆซื้อเรื่องนี้พร้อมกับ Two Worlds แต่ว่า มันโอกาสมันยากจริงๆเราต้องบอกว่าการทำ GL มันยากกว่าทำ BL พอสมควรเลยสำหรับโจทย์ Apple เราเตรียมงานกันมานานพอสมควรแล้วเราก็หานักแสดง มานานมากๆนะครับกว่าจะมาลงตัวที่ทั้งหมดที่ทุกท่านเห็นอยู่นะตรงนี้นะครับ
งั้นให้น้องๆแนะนำตัว
ได้ค่ะ
เริ่มจากออมก็แล้วกันค่ะ
เริ่มเลย
ได้ค่ะ
ก็สวัสดีค่ะออมนะคะรับบทเป็นคริสค่ะ
สวัสดีค่ะโฟกนะคะรับบทเป็นการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบิเวลค่ะรับบทเป็นซอนค่ะ
สวัสดีค่ะไปฟ้านะคะรับบทเป็นมีนค่ะ
สวัสดีค่ะกันนะคะรับบทเป็นนัตตี้ค่ะ
fitting วันนี้เป็นไงบ้างคะพอใจไหมคะพี่เกดเห็นน้องๆแล้วเป็นไงบ้าง
พอใจไหมครับ
พอใจค่ะ
พอใจพวกหนูพอใจ
พอใจครับพอใจมากๆครับก็สดใสสมมติจริงๆแล้วApple เราพยายามจะนำเสนอมุมมองของความน่ารักความสดใสของสาวๆนะครับที่จะปรากฏ สู่สายตาของทุกท่าน ครับ
อย่างที่บอกว่ามันเป็นความสดใสของสาวๆทำไมถึงเลือกเป็นน้องๆผู้หญิงมา
ต้องบอกว่า ทุกคนมี energy สดใสหมดนะโดยเฉพาะแบบว่า โดยเฉพาะที่เป็นคู่ๆกันอยู่นะฮะแล้วแม้กระทั่งคนเดียวมาก็ยังมีความสดใสอยู่เนาะก็ต้องบอกว่าออมโฟกเป็นอะไรที่เราแบบรู้สึกว่า เหมาะมากๆตรงกับ character ในเรื่องสุดๆนะครับ PraifahBebell เองก็เป็นคู่ใหม่ที่น่าสนใจกับ character ตัวละครจริงๆแล้วเรา cast จากตัวละครเป็นหลักมากกว่านะครับ
เรามีการเปิดตัวไปแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะหลังจากวันที่เราเปิดตัวมา
ก็ค่อนข้างดีนะครับดีเลยทีเดียวแล้วก็มีแฟนๆคอยติดตามตลอดต้องบอกว่า เขาเป็นแบบว่าเนาะเขาเป็นคู่ที่แบบทุกคนรอคอยนะฮะก็ครั้งนี้ก็ได้เป็นซีรีส์นะครับได้เห็นทั้งสองคนได้แสดงซีรีส์
แล้วแผนเปิดกล้องของเราอะคะมีเมื่อไหร่ประมาณไหน
เราจะถ่ายทำคิวแรกวันที่อะไรครับ
วันที่ 23 ค่ะ
วันที่ 23 ค่ะ
อะไรนะจำไม่ได้
เพื่อเลย
ทำไมต้องเรียก
หนูก็รอให้เขาตอบไง
อ๋อ
สุดท้ายใจ
กะจะโยนฝั่งนี้นะ
พ่อใจคำว่าพ่อหลุดคำว่ากลัวมาเมื่อกี้
เปิดกล้องวันที่ 23 แสดงว่าเราจะได้ชมเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
ชมเร็วๆนี้แน่นอนครับ จริงๆแล้วมีเวลา on air แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราขออุบไว้สักนิดนึงนะเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งว่าจะ on air วันเมื่อไหร่นะครับผม
นอกจาก มีการทำเป็นซีรีส์แล้วของพี่เขตเองยังมีน้องๆนักแสดงในค่ายมีการทำค่าย
อ๋อ จริงๆแล้วอย่างนี้ครับ คือกองทัพโปรดักชั่นเองเนี่ยเรามีนักแสดงในสังกัดของเรานะครับก็มีทั้งBL นะครับแล้วก็ GL นะครับผม ก็จริงๆแล้ว ทั้งโปรเจกต์ Two World แล้วก็โปรเจกต์ Apple เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ทางกองทัพ ผลิต 100% ก็เป็นของเราเอง แล้วก็เด็กๆทุกคนที่เล่นอยู่ในซีรีส์ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเด็กๆของกองทัพโปรดักชั่นครับ
เรามี plan เรื่องต่อไป
plan เนี่ยมีแน่ๆ คือมันต้องมีอยู่ตลอด คือหยุดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวสักปลายปีเนี่ยน่าจะมี BL อีกสักหนึ่งเรื่อง แต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวต้องติดตามชมครับครับ
งั้นให้ฝากนะคะฝากกองทัพฝาก
ฝากด้วยฝากน้องๆทุกคนเลยนะครับผม ฝากพี่ออมนะครับ ฝากพี่โฟกฝาก บีเบลฝากไฟฟ้าฝากจันด้วยนะครับผมฝากว่าหวังว่าทุกคนจะน่ารักแล้วก็เอ็นดูในความน่ารักของน้องๆทุกคนครับผมครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยสิจ้าค่ะสาว
สวัสดีค่ะ ออมนะคะ รับบทเป็นคริสค่ะ
สวัสดีค่ะโฟกนะคะ รับบทเป็นการค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบีเบลค่ะ รับบทเป็นซอนค่ะ
สวัสดีค่ะไปฟ้านะคะรับบทเป็นมีนค่ะ
สวัสดีค่ะกันนะคะรับบทเป็นแนตตี้ค่ะ
เย้
เย้ บูสบูส
เย่ด้วย
ที่แบบสาวๆเป็นไงในที่สุดเราก็มาถึงวัน fitting แล้ว
รอคอยนะ ถือว่ารอคอย
ดีใจค่ะดีใจ <laughs> เพราะว่ารออยู่
ใช่
ถึงวันนี้สักที
ถึงวันนี้สักที
อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ดูเร็ว
เพราะว่าเราก็แบบว่าผ่านการเวิร์กช็อปการเรียนการแสดงแล้วก็เจอกันมาในช่วงหนึ่งแล้วก็เลยแบบว่า
ใช่
พอมาวันนี้ก็เลยดีใจละค่ะ
วันนี้รู้สึกเป็นไงบ้างคะแต่ละคน
ฮะ
ๆ รู้สึกก็ดีใจแต่ตอนแรกแอบแบบว่าวิเราจะตื่นทันไหมนะเราก็เลยเลือกด้วยเราเลยเลือกเราจริงหนูอ่ะจะบอกว่าออกตั้งแต่ตี 4แล้วก็นอนอยู่ปั๊มข้างๆ
อืม
<laughs> เพื่อที่จะไม่ให้รถติดค่ะ
ต้องเวลานั้นแหละเพราะว่าเราสองคนมาจากชลบุรี
ใช่
ต้องเวลานั้นแหละตื่นตี 4กัน
จริง
ค่ะ
บีเบลรู้สึกยังไง ครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะครั้งแรกก็รู้สึกว่าดีใจ ตอนแรกตอนช่วงแรกๆที่เคย fitting เมื่อช่วงแรกๆก็คือตื่นเต้นแต่ว่าพอมาวันนี้รู้สึกว่ามันเป็นความดีใจมากกว่าที่วันนี้ Apple ได้แบบว่า
อืมอืม
ทุกคนได้เห็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วถามแต่บีเบลอะเราอะเพราะว่าบีเบลกับกันคือครั้งแรกแบบครั้ง
อุ้ย
อ่า
แรกจริงๆเลยค่ะ
ใช่
ใช่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันถึงวันนี้แล้วแบบมันใกล้วันเปิดกล้องแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน่
อืมอืม ใช
เราก็แบบพวกเราก็พร้อมกันด้วยระดับหนึ่งด้วยแล้วแบบทุกคนเต็มที่มากเลยค่ะทั้งแบบเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะแล้วในพิเขตก็ตั้งใจมากๆเลย
ใช่
เรียกได้ว่าเราเต็มที่100%แล้ว
ล้านไปเลยค่ะ
ใช่
แล้วพูดถึง
ล้านเลย
พร้อม
character ของแต่ละคนดีกว่าว่าเป็นยังไงเริ่มจาก
เริ่มจากการเลยเพราะว่าเอ้า
พี่ออม
เขาเป็นสายชอบโยน
<laughs> ว่าเราเป็นแบบว่านักกีฬาไงโยนบอล
อ๋อ
feel นั้น ก็พี่ออมนะคะออมนะคะรับบทเป็นคริสนะคะคริสเขาก็จะเป็นคนที่ มัน spoil เรื่องได้แค่ไหนนะ <laughs> เรื่องย่อๆก็คือเขาอะค่ะแบบว่า
อุ้ย
ได้รับดวงตาจากบุคคลปริศนาคนนึง
อืม
แล้วอยู่ๆเขาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงที่เขาแบบว่าอุ๊ยเป็นผู้หญิงที่ใฝ่ฝันในฝัน
เอ้ย
แล้วก็ได้มาเจอกัน
อืม
เออแล้วเรื่องจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องดูต่อ
เออ
ใช่ค่ะเพราะมากกว่านี้เราจะเล่าทั้งเรื่องละ
เออแล้วเฮ้ยมัน
อุ้ย
<laughs> อ่าแล้ว
เรา spoil เยอะไปเหรอ
อุ้ย
นิดนึง
แม่มีคนหลุด spoil
โอ้โหตะโกน
พี่ฟ้องมาก
อ่า โฟเป็นยังไง
สำหรับโฟนะคะรับบทเป็นการคือจริงๆเขาเป็นคนสดใสแล้วก็ร่าเริงคนหนึงเลยแต่ว่ามีอะไรสักอย่างนะที่ทำให้เขาแบบว่ากลายเป็นคนเงียบแล้วเขาก็ได้มาเจอกับคนคนหนึงทำให้เขากลับมา
คนไหน
ฮึดสู้ใหม่มันจะเป็นใครไปได้ล่ะคะพี่ออม
อันนา
ไม่ยอมเลย
ไม่เคยยอม
ให้เขาฮึดสู้ใหม่แล้วก็ต้องรอติดตามค่ะเราก็มากกว่านี้ไม่ได้ละค่ะ
อ่า
ก็คือถ้าจริงๆอ่ะพูดครบห้าคนมันอาจจะครบเรื่องละ
ได้ไปละหนึ่งเรื่อง
อ่าอ่า
เอาไปต่อ
มีเบลละจ๊ะ
ค่ะในส่วนของตัวซอนเขาจะมีความเป็นแบบว่า คนสดใสคน alert คนหนึ่งละกันค่ะใช่แบบว่า เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงของตัวเบลเองด้วย
บีเบล
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ใกล้เคียงคือ
ใช่ค่ะ คือ
เป็น
เป็นไร
เป็นติ่งเกาหลี
อ่า
อ่าใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่ใช่น้องเป็นติ่งเกาหลีนะคะ
ได้มาเต้นแข่งกับเขาได้เลยนะคนนี้
ใช
คือ่เปิดทุกเพลงเต้นได้หมด
ค่ะ
อ่า
เลย
ก็คือมี challenge ใครจะมาแข่งกับเขาได้เลยตรงนี้ได้เลยนะคะ
เออก็ประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งซอนเนี่ยจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า
อ่า
เป็นมีอะไรในใจแล้วไม่ค่อยชอบพูดออกมาเป็นคนขี้น้อยใจ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบ รอให้ตัวมีนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาพูดก่อนมาง้อก่อน
อ่า
อุ้ยอันนี้ก็เกือบทั้งเรื่องละ
ว้าย
เธอ spoil เยอะอะ
อันนี้ spoil นะอันนี้ spoil
เออเธอ spoil เลยอ่ะ
เอออันนี้ spoil อันนี้ spoil
เออ
อ่าอันนี้เขาก็พูดไปหมดแล้วยังไงก็ฝากติดตามเราทั้ง
อ่า
ไม่กล้าพูดแล้วกลัวหลุด spoil
คู่ด้วยนะ ไม่กล้าพูดแล้ว
เขาถามว่ามีนเป็นยังไง
มีนก็ออกแนวจัดแจงเพื่อนเป็น feel แบบหัวหน้ากลุ่ม
เป็นเรา
แม่ ก็ออกแนวแบบ ออกแนวแข็งแกร่งเป็นคนเป็นหัวหน้ากลุ่มคอยแบบให้เป็นที่ปรึกษาของเพื่อน
อืม
แล้วเขาก็จะมีไอซอนเนี่ยแหละเป็นตัวกัดกันอะไรอย่างนี้ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไง
ใช่
คุณต่อไปเลย
เอาส่วนของเนตตี้ก็จะเป็น feel แบบสาวเก๋สาวเท่ค่ะ แล้วก็เหมือน feel ประมาณว่าเวลาแบบเพื่อนรวมตี้อะไรกันก็จะแบบมีตลอดแล้วเราก็จะแบบเป็นพวกขี้แซวแล้วก็จะชอบแซวแบบแซวตรงๆอะค่ะแบบเห็นแล้วก็จะแบบเอ้ย
อืม
อะไรอะอะไรแบบนี้เลย ก็ ยังไงต่อดีเนาะถ้าพูดไปมากกว่านี้ก็จะแบบ
อ่า
ต้องบอกว่าต้องให้ทุกคนรอติดตามค่ะ
ใช
รอ่ติดตามกันดีกว่าค่ะ
มาถึงขอถามออฟโฟกหน่อยหลายคนรอมานานเกือบ2 ปีในที่สุดก็มาถึงวันนี้แล้ว
ดีใจค่ะโอ้ขนลุกเลย <laughs> ดีใจค่ะเพราะว่าอย่างที่หนูเคยพูดไปว่าถ้าไม่ใช่พี่ออมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นใครนะดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็
ว้าย อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้ เดี๋ยวมันคาร่าเลอบ้านะ
ว้าย
นั่นแหละค่ะก็จะทำให้เต็มที่ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้พวกเราเยอะๆมันสำคัญมากค่ะทุกคนกำลังใจของทุกคนนะคะพี่ออมรู้สึกยังไงได้บ้าง
ใช่ ก็คืออย่างแรกเลยก็เหมือนกันเหมือนน้องโฟก็คือแบบดีใจดีใจที่แบบว่าได้มาทำงานร่วมกัน จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง
<laughs> แล้วแบบว่าก็ตื่นเต้น
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ คือเราอยู่กันมานานก็จริงแต่ว่าเรายังไม่ได้แบบว่าเริ่ม อยู่มาด้วยแบบอยู่มาด้วยกันแต่มันเหมือนยังไม่ได้เริ่มทางเดินที่แบบว่าจริงๆอะไรเงี้ยเราแล้วพอแบบว่ามีอ่ะออมก็เลยตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆเลย ก็
ยังเขินหนูเหมือนวันแรกเปล่า
เขินมุกเสี่ยวหนูตลอดเวลาค่ะไม่เคย
ตอนนี้เพื่อนสามคนไม่อยู่ในวงแล้วนะ
อ๋ออยู่
โอ้ย
ไปแล้ว
เขาปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันสองคน
เออพี่ก็ยังรับมือกับมุกหนูไม่ได้เท่าไหร่
ไม่เป็นไรพี่ออมต้องรับมือต่อไปนะเราจะอยู่ด้วยกันอีกนาน
เฮ้ย
โอ้
ไม่เป็นไรนะเพื่อน
เฮ้ยอย่าร้อง
เพื่อนร้องไห้แล้วนะตอนนี้
มาทำอะไรกันตรงเนี้ย
เออ
อืม
แล้วสามสาวเป็นยังไงเราเตรียมตัวมา จนถึงสุดใกล้ละอีกไม่กี่วันจะเปิดกล้องละ
ใช่ก็เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าทุกคนทั้ง5คนนั้นทำกันบ้านอย่างเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็ มันก็มีบางอย่างที่กังวลแล้วก็บางอย่างที่ต้องเจาะลึกอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ มันก็มีตรงนั้นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเพราะว่าคิดว่าแต่ละบทของแต่ละคนอ่ะมันมีความยากความง่ายต่างกันออกไปอะค่ะมี subtext เยอะมากๆ
เมื่อ ใช่เบื้องต้นก็คือพวกเราก็ได้เวิร์กช็อปเรียบร้อยไปแล้วเสร็จเรี่ยบร้อยไปแล้วแล้วก่อนหน้านี้ก็คือมีการเรียนการแสดงพร้อมกันอีก
ใช ใช่
ของเราสี่คนอาจจะยกเว้นฟ้าคนนึงเพราะว่าฟ้าเขาอยู่กองทัพมาก่อนพวกเราอะไรเงี้ย
พวกเราใช่
อ่า
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบพร้อมเกินพันแล้วอ่ะที่อยากจะแบบที่อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนดูใช่
ไอ
อืม
รอเลยรอเลย
งั้นเราถามหน่อยแอปเปิลส่วนใหญ่เราคิดว่าเป็นสีแดงเนอะ แล้วก็เราเลยอยากถามว่าคุณคิดว่าแอปเปิลของคุณเป็นสีอะไรแล้วรสชาติแบบไหน
อืม
ของแต่ละคนเลยนะ
แอปเปิลเหรอคะจริงๆสำหรับโฟแอปเปิลเป็นได้ทุกสีนะแอปเปิลเป็นสีรุ้งยังได้เลยเพราะว่าด้วยความเป็นแอปเปิลแอปเปิลไม่ได้หวานได้อย่างเดียวแอปเปิลที่รสชาติเปรี้ยวมันก็มี
อืม อ่า
ใช่เพราะฉะนั้น แอปเปิลจะเป็นสีอะไรก็ได้ของโฟ
อ่
อ
แล้วแอปเปิลื
า
ม
ของพี่โฟกรสชาติเป็นยังไงคะ
อุ้ย
เป็นรสชาติหวานแต่อมเปรี้ยวค่ะ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
พี่อมไลน์ก็เยอะดูดิดูดิ
อ่า อ่ะแต่ละคนยังไงพี่ออมยังไง
ถ้าของพี่ออมก็ พี่ออมก็ยังแบบแวบหนึ่งก็คือเป็นแอปเปิลยังเป็นสีแดงอยู่แล้วรสชาติก็คือพี่ออมชอบแบบหลากหลายพี่ออมคิดว่ากัดแอปเปิลแต่ละผลน่ะมันก็สามารถที่จะเป็นคนละรสชาติกันได้เหมือนแบบพวกเราห้าคนที่แบบว่าเป็นคนละรสชาติกันอะไรอย่างนี้แต่เราก็เป็นแอปเปิลเหมือนกัน
อ่า
ใช
อ่าใช
เยี่ยม
่
่
อ่าแล้วคุณล่ะ
เปิ้ล สำหรับเบลเหรอ จริงๆแอบคิดว่าแอปเปิลมันเป็นสีชมพูได้ไหม
อื
ได
เฮ้ย้เรา
ม
กำลังจะบอกกำลังจะพูดว่าสีชมพูเหมือนกัน
อ่าใจตรงกัน
ได
อ่า
้
อ่าเพราะอะไร
ใจตรงกันไปอีก
ตรง
อ่าเพราะ
เออใจตรงกันไปอีก
กัน
อ่าเพราะอะไรอะไรคุณพูดสิ
เพราะรู้สึกว่าเออด้วยสิ่งที่เรามองอะ เรารู้สึกว่ามันมีความน่ารักของความเป็นแบบเราทั้งห้าคนแล้วเรารู้สึกว่า
อ่า
สีชมพูอะมันเป็นสีแรกที่มันนึกขึ้นมาแล้วแบบอุ้ยมันน่ารักจังเลยมันแบบอุ้ยอะไรอย่างงี้
ก็แปลว่าแบบเห็นพวกเราคือแบบอุ้ยน่ารักน่ารักจังเลย
น่ารักจังเลย
แน่นอนใช่ค่ะใช่
คิดเอาเองทั้งหมด
ก็เลยคิดว่าอยากได้แอปเปิลสีชมพูแล้วก็ถ้าคิดว่ารสชาติเนี่ยรู้สึกว่าซอน
อ่า
จะเหมาะกับแอปเปิลที่มีความแบบ หวานนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่แต่ก็แอบมีแบบเปรี้ยวนิด
อื ม อืมอ่า
พี่ว่ามันแอบขมด้วยนะถ้าซอน
อ้า
ๆอ๋อ
นะเอ้ย
ย
อุ้ยอ๋อ
อุ้ยออม
spoil ล่ะ
อืมเปล่า
เราดูกันนะคะเราดูกันนะคะ
รอรอ
อ่า
พูดอะไรออกไป
อุ้ย
แล้วคุณล่ะคุณล่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ่า
อ่าของผมก็คือสีชมพูเพราะว่า
อืม
อ่ะแน่นอนมันต้องมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นมันเป็นมันมองว่ามันเป็นสมมุติว่าคนมีความรักก็จะเป็นโลกสีชมพูก็เลยนึกถึงเป็นสีชมพูขึ้นมา
อืม
แปลว่าเรา
อืม
มันจะเป็น
มี
อุ๊ย
ว้าย
แม่ กลางวงสัมภาษณ์นะ
<laughs>
ก็มันจะเป็นสีชมพูอะไรยังไงต้องติดตาม
เหมือนข้างๆป้าลองหันไปดูดิชมพูเหมือนข้างๆ
ว้า
หรืออันนี้จะหวานกว่านะ
ก็นี่ไงชมพูนี่ไงรถอาสีชมพูอ่ะเออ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 
หวานเลยหวานเลย
เอออ่าอ่า
เออ
แซวคนอื่นปุ๊บพอคนอื่นแซวก็คือช็อตเลย
ไปไม่เป็น
อ่าคุณ
อ่าพี่กันเร็วคนสุดท้ายแล้ว
<laughs>
รีบเปลี่ยนเลย
เร็ว
ก็รู้สึกว่า
งง
Apple สำหรับในเรื่องนี้หนูรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่สีมันก็แบบไม่ได้แบบเป็นสีล้วนนะคะแบบเป็นแดงมีติดเหลืองนิดหน่อยติดเขียวนิดนึง
แอปเปิลเน่า
โอ้
ไม่ใช่
แย่มาก
คือมันก็เหมือนแบบเหมือนในเรื่องมันก็จะมีปัญหาต่างๆนะคะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ perfect เสมอไปแต่สุดท้ายอ่ะ
อืมเขามีหลักการนะ
แอปเปิลก็ยังเป็นแอปเปิลที่กลมกล่อมอะ
อ่
อ่
ค่ะ
า
รู้สึกว่ารสชาติก็แบบหวานอมเปรี้ยว
า
อ่
แบบตาม
แบบ
า
ฉบับของใน
กลมกล่อมใช่ไหมอ่า
กลมกล่อม อ่าเหมือนเรื่อง
อร่อยถือว่าจบได้ดี
รสชาติเป็นยังไง
อ่าเริ่ม
ก็จะแบบเปรี้ยวนำนิดนึง
อ่า
อืมเขาไปเปรี้ยวน
นี่อ่ะ
อ่า
เหมือนซีรีส์เรื่อง
เรื่อง Apple My Love
<laughs> เห็นไหมล่ะจบแบบขายของค่ะ
ำ ถือว่าจบได้สวยค่ะ
อ่าสุดท้ายให้พี่ออมฝากแฟนๆให้รอติดตามซีรีส์เราหน่อยสิ
ก่อนอื่นเลยพนมมือค่ะทุกคน <laughs> เรานะคะทั้ง5คนเห็นหน้าตาทั้งหมดแล้วน่าสงสารไหมคะ
น่ารักไหมคะ
ถ้างั้นนะคะถ้าดูน่าสงสารแล้วก็น่ารักด้วยก็ฝากพวกเราทั้ง5คนฝากนักแสดงคนอื่นๆและฝากเรื่องซีโอเห็นไหมล่ะเห็นไหมตื่นเต้นฝาก Apple ถึงเธอที่รักด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณติดตามข่าวสารอัปเดตได้ที่ไหนพี่ออม
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตในกองทัพโปรดักชั่นนะคะในแบบเป็นเพจ Official ทุกแพลตฟอร์มเลยสำหรับของ Apple ก็จะมี Apple My Love นะคะก็เป็นชื่อนี้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันเลยค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า